ายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าน้ำหนักตอนเนี้ยลดลงนะ แต่ว่าสัดส่วนนะแทบไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้ถือว่ามาถูกทางไหมนะครับ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวผมมาบอกให้จริงๆหลักๆยังไม่สามารถ confirm ได้ 100% นะครับว่ามาถูกทางหรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างอยากจะบอกว่าแนวโน้มแล้วกันนะครับน่าจะไปผิดทาง <laughs> เพราะจริงๆแล้วหลักการของการดูแลรูปร่างหรือการปั้นหุ่นนะครับสิ่งที่มันต้องบ่งบอกออกมาก่อนเลยนะว่าเรามาถูกทางนั่นก็คือรูปร่างหรือสัดส่วนที่ดีขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้รูปร่างหรือสัดส่วนมันไม่เปลี่ยนเลยแม้ว่าน้ำหนักมันจะเปลี่ยนมันก็บ่งบอกเราว่าเราอาจจะนะครับไปผิดทางก็ได้เพราะจริงๆแล้วเราต้องเช็คหลายอย่างนะครับต้องมาเช็คที่การกระทำเราด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เราลดหุ่น lean หุ่นเนี่ยแล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราคุมอาหารได้ตอบโจทย์ไหมด้วยการกินได้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายหรือเปล่าออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าด้วยการทำ weight training ควบคู่กับการทำ cardio เนี่ยทำไหมและนอนหลับพักผ่อนอยู่ในเกณฑ์ 6-8 ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ยเราต้องกลับมาเช็คเหตุที่ผลลัพธ์มันไม่เกิดแสดงว่าเหตุอาจจะไม่ใช่ที่สำคัญนะครับน้ำหนักไม่ใช่ตัวการันตีผลลัพธ์อะไรทั้งนั้นเพราะคุณลองสังเกตดูนะน้ำหนักเราโอ้โหชั่งเช้าชั่งเย็นยังไม่เท่ากันเลยชั่งบางคน7วันเนี่ยมันยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่เลยแต่สำหรับบางคนที่เขาอยู่ในช่วงของการลด lean หุ่นหรือปั้นหุ่นเนี่ยแม้กระทั่งน้ำหนักเขาแทบจะไม่เปลี่ยนเลยแต่ถ้ารูปร่างเขาดีขึ้นฟิตขึ้น firm ขึ้น lean ขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่บ่งบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วดังนั้นผมก็เลยอยากให้เราพิจารณาจากสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญดีกว่าถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ